และช่วงนี้เชิญรับฟัง 1 นาทีกับกปถ.ครับ
ผู้ขับขี่บางรายมักจะเข้าใจว่าในหน้าฝนนั้นไม่จำเป็นต้องทำความสะอาดหรือว่าล้างรถ เพราะคิดว่าความแรงของน้ำฝนที่ตกลงมานั้น จะสามารถชะล้างฝุ่นละอองที่เกาะอยู่ให้หลุดออกไปได้ แต่ในความเป็นจริง คราบสกปรกก็ยังคงเกาะอยู่ที่ตัวรถ และเมื่อน้ำฝนแห้งก็จะรวมตัวกับฝุ่นที่เกาะอยู่ ซึ่งก็จะทำให้สกปรกมากขึ้น หากปล่อยไว้นานโดยไม่ล้างออก คราบสกปรกก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้น และหากสะสมนานก็จะหนามากจนล้างออกได้ยาก หากต้องนำรถเข้าทำความสะอาดที่คาแคร์ในสภาพที่รถสกปรกมาก ก็อาจถึงขั้นต้องขัดเคลือบสี ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายที่สูง กว่าจะสามารถทำความสะอาดให้รถนั้นกลับมาเงางามสดใสเหมือนเดิม กรมการขนส่งทางบกเตือนผู้ซื้อรถมือสอง อย่าหลงเชื่อซื้อรถราคาถูกเกินจริง รถที่มีที่มาไม่ชัดเจน หรือกรณีรถประมูลขายทอดตลาด ตรวจสอบข้อมูลการจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกก่อนซื้อทุกครั้ง ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบกค่ะ